ครับวันนี้ ผมได้เข้าไปดู เขา มาสักเล็กสักน้อย และผม เลื่อนอยู่ๆเลื่อนไปเลื่อนมาผมเจอ เกมนี้แหละ เอ้ย เหมือนคณิตเป็นเรื่องตลก โอ้ ผู้ชม มันตลกจริงๆคณิตมันเป็นเรื่องตลกเพราะว่า ไม่ใช่เกมเออเออใช่ใช่เกมนี้เออใช่ เกมนี้แหละ ที่ ผมจะมาเล่นให้ท่านผู้ชม ทุกๆท่านผู้ชมให้ ดูกันนะครับ ซึ่งเราก็เข้ามาแล้ว กดบวกหนึ่งบวกหนึ่ง โอเค จับ นี่ได้สอง เอ้ยมานี่มานี่ ไปสองบวกสองได้ ห้าท่านผู้ชม สองบวกสองได้ห้าท่านผู้ชม อืมมันแปลกสักเหลือเกินสองบวกสองได้ห้า หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสองได้ห้า และห้าบวกห้าได้เท่าไหร่ท่านผู้ชม ใช่แล้วมันได้เก้าไงท่านผู้ชม เหมือนทำเหมือนทำคณิต อยู่นะเนี่ย แม่มันคณิตบ้าอะไรวะเนี่ย ท่านผู้ชมคณิตอะไรไม่รู้ แม่ม อืม เอออีได้ละ ใจชม ลองคิดสิ อืมห้า ห้าบวกห้าได้ เก้าเก้าบวกเก้าได้เท่าไหร่ได้ชม คิดสิคิดสิคิดสิ ได้ ใช่เลยมันคือสิบห้า กดเพื่อได้รับเงินอ๋อเขาชี้อะไรอ๋อ แล้วจะซื้ออะไรดี อืมเขาว่านะ อันนี้เพิ่มขึ้นก็แล้วกันอันนี้ด้วย เทียบสอง สองทั้งหมด สองบวกสองเป็น เป็นห้าไง เป็นห้าไงท่านผู้ชม แม่มโจทย์คณิตศาสตร์แม่มโคตรโง่ ใครคิดเนี่ยเกมเนี้ย ว้าโยนไปโยน โยนทิ้งเลย ไม่ค่อยสำคัญ เก้าเท่ากับเก้า กับ สิบห้าสิบห้าบวก สิบห้าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ใช่แล้วมันคือยี่สิบหก เออมันจะได้เป็นยี่สิบหกได้ไงวะ งงจัดประหลัดบอกหาว่าอย่าบอกว่างงจัด บ้าแล้ว เก้าเก้าบวกเก้าได้สิบห้า ห้าบวกห้าได้เก้า เก้าบวกเก้าได้สิบห้า สิบห้าบวกสิบห้าได้ยี่สิบหกเอ๊ะทายสิ มันใช่เลยมันไม่ใช่แล้ว
ทำไมก็สีจังเลยอ่ะ
ก้อนจิ๋วกว่าเดิมอีกท่านผู้ชม เอาเป็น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 เอานี่นี่ เย้ที่ไรต่อไป วางกัน นี่ได้สิบห้าสิบห้าเอ้ยยี่สิบหก เดี๋ยวก่อน สิบห้าสิบห้าวางก่อนโอ้ยไปนู่นเลยท่านผู้ชม ผมควรเอาอันนี้ ไม่ผมจะหยิบอันนี้ โอ้ย มันหล่นติมมันหล่นบนหัวผม โอ้โหมันหล่นข้างบนอ่ะ อืมยี่สามสิบ เอ้ยไม่ใช่สี่สิบสามต้องถ่ายกันสิ สี่สิบสามบวกสี่สามเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ หกสิบเก้าไง ผมว่านะมันไม่ใช่หรอก มันไม่ใช่แล้ว สิบห้าทั้งหมด ทีนี้ยี่สิบหกก็ รวมง่ายละ ผมไม่ต้องการความรวดเร็ว แต่ผมต้อง ต้องเอาแบบเร็วที่สุดอะ ไม่ต้องการความรวดเร็วแต่ต้องการแบบเร็วที่สุดเอองงถามตัวเอง ไหน อ่าลองทายกันสิ หกสิบเก้าบวกหกสิบเก้าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งสองสามมันใช่แล้วมันเท่ากับหนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ย แม่แม่เกมนี้โคตรครีปปี้ นี่ นี่ดีกว่า อัพก่อน อัพได้สองขั้นเลยนะเนี่ยผมอัพได้สองขั้น เงิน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  นี่ วางก่อน อาจจะตึงวาง อืม ดูไทยกันสิหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสิบสองบวกหนึ่งร้อยสิบสองเท่ากับเท่าไหร่ ใช่แล้วมันเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดไง แม่พอ อยากรู้ใครเป็นคนสร้างด่านไหม ใครเป็นคนไปใครเป็นคิดมาเนี่ย คิดเกมนี้มา อยากรู้ ปี้ไม่ไปโอเค ไปกึบ มันหลดเต็มหน้าผม ไม่เอาออก ไม่เอา บิลเลียนเลยเหรอ โอ้โหบิลเลียนไม่ไหวหรอก ต้องมี อี พี สองนะผู้ชม นี้ต้องมี อี พี สองเลย ถ้าทางแล้วมันจะไม่ไหว ทายซิหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเท่าบวกหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ใช่แล้วมันเท่ากับสองร้อยเก้าสิบเอ็ด เราจะอัพอะไรดี เราอัพอันนี้ก็ดีกว่าอันนี้ด้วย ทีนี้มันก็จะเป็นอันนึง โคตรเร็ว สะใจจริงๆเฮ้ย ดีหน่อย อืม ลองทายดูสิสองร้อยเก้าสิบเอ็ดสองร้อยเก้าสิบเอ็ดเท่าไหร่เท่ากับเท่าไหร่เอาไปไหนเอาอ๋ออยู่นี่นี่นี่ อ้าวอ้าวไม่ขึ้นไม่ขึ้นเออเออ นะหนึ่งสองสาม เย้ได้ สี่ร้อยฮะ มันเท่ากับสี่ร้อยนี่ไงอ่ะสี่ร้อยหกสิบเจ็ดไม่ใช่ละ นี่แน่อัพเลย โหเกิดมาเร็วมากตรงนี้ เกิดแล้วเป็นที่เป็นทางหน่อยไอเวน วางตรงนี้แล้วก็ไปเอาตรงนี้แล้วเจอ อ๋อไปนู่นอ้าวอ้าวดีหน่อยโอ้โอ้โอ้ โอเค เยี่ยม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  อืมโอ้ไปไหนอ่ะ ปึ๊บ รวม รวม วิ รวม อ้าวอ้าวหยิบไม่ได้ โอ้โห โอ้ย อ้าวแล้วผมจะเดินตกไปทำไม อ้าวอ้าวโอ้โอ้เข้าไป อุ้ยได้แล้วได้แล้ว ถ่ายสิสักระเออไม่ใช่สี่ร้อยเออสี่ร้อย หกสิบเจ็ดบวกไปอีกสี่ร้อยหกสิบเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ใช่แล้วมันเท่ากับ เจ็ดร้อยแปดสี่สิบแปดนั่นเอง ไม่รู้ผมคิดอะไรอยู่ ไม่รู้ตัวเองคิดอะไรอยู่เวรกรรม มันไม่ต้องใช้สมองเลยเกมเนี้ย เอา อ๋อโคตรเล็กเลย อ้ายผมว่านะถึงเวลาแล้ว อู้อัพเป็นขั้นนี้นะ อ้าว อ้าวแม่มันเป็นขั้นนี้ ขั้นนี้ ทิ้งสี่ อ้าว ทันทีทันใด ทันใดทันที อ้าว ผมอัพ เป็นขั้นนี้ไม่ใช่ ทำไมผมได้ขั้นนี้มา ทำไมผมได้ขั้นเก้ามา ไม่ใช่ขั้นเก้าสิขั้นอะไรนะ ขั้นอะไรไม่รู้อ่ะ อืมบัตรทิ้งเอาไป ผมอยากได้กล่องเพิ่ม อยากได้มากที่สุดก็คือ อ้าวเฮ้ย มันล่วงลงมาท่านผู้ชม มันขี้โกง อืมผมจะรอตังขึ้นก่อนก็แล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะเดินสำรวจเพื่อนกัน เจ้าหมอนี่ อืมโอ้ยช่วยเพื่อนได้เหรอ เพิ่งรู้ท่านผู้ชมช่วยเพื่อนได้ท่านผู้ชม สามารถช่วยเพื่อนได้ เอ้ยจริง ผมช่วยเพื่อนดีกว่า ระหว่างรอเงินขึ้นไงผมช่วยเพื่อน เร็วๆเร็วๆ โอ้โอ้ my god โอ้ my god ช่วยเพื่อนคลิกได้ปะไม่ได้อ่ะอู อืม อืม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  ก้อนขวดก้อนขวดได้เป็นอันนี้ มี ผมช่วยเพื่อนระหว่างรอเงินตัวเองขึ้น เงินผมขึ้นช้านะ ผมคิดนะตัวเองเงินผมขึ้นช้าเนี่ยมากเลย ผมบอกไว้ก่อน บอกไว้ก่อนว่าเงินผมขึ้นอย่างช้า อ๋อ อ๋อ ทำไมผมยกไม่ได้แล้ว อ๋อนี่ไงยกแล้ว ผมนึกว่าระบบนี้ไม่มีการช่วยกันนะเนี่ย มีด้วยเหรอเนี่ย ผมอยู่ข้างๆบ้านเจ้าหมอคนเจ้าหมอนี่ผมก็เลยมาช่วยเขา แล้วจะยกไปไหน นี่ผมต้องช่วยเพื่อนทำงาน ไม่ผมไปละ ผมไป ไปหาคนที่ลำบากดีกว่า โอ้คนนี้ลำบากท่านผู้ชมผมจะช่วยเขา ช่วยเพื่อน อืม นี่ผมช่วยเพื่อนท่านผู้ชมผมช่วยเพื่อน อ๋ออ๋อผมไปแล้ว ผมช่วยเพื่อนแค่นิดเดียว เฮ้ย obby มีด้วย มันจะเข้าไปเล่น obby Shift Lock ไป อุ้ยอึดอึด อึดอึดอึด ได้เลยเฮ้โปร ขี้โกงเว้ย ขี้โกงเว้ยว้า โอ้ขี้โกงกลับไปเริ่มใหม่เลยเวรกรรม ไม่ไม่ผมไม่อยากกลับไปเริ่มใหม่ผมมีวิธี มัน genius ตรงนี้ผมจะกระโดดมาทางนี้ละ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ เย้ รีบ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 เลย รีบเอาเงินมา ท่านผู้ชมรีบเอาเงินมา ที่แพงสุดของตัวคืออันนี้เนาะ นู่นนู่นนู่นอันที่แพงสุดอยู่นี่ เอาเงินมาเอาเงินมาแล้ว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  อ๋ออันที่แพงสุดคือ ไหนวะ อ๋อ นี้ ทำไมได้เงินน้อยกว่า อ้าวท่านผู้ชม สรุปว่าไม่ใช่เกมไม่ใช่อันนี้เหรอ เดี๋ยวก่อน อ๋ออ๋ออ๋อเออเออใช่ อ๋ออันนี้บวกเงินเยอะกว่า เน้นที่อันนี้เลย กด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 อ่าหมดเลยหมดแล้ว ดูสิผมจะอัปเกรดถึงขั้นไหน เอ๊ะ ผมอัปเกรดแค่นี้ คิดสิ ไม่ผมไม่พอใจ เอา กดจอเล็กหน่อยนิดนึง ท่านผู้ชมขอขอบคุณท่านผู้ชมพี่ๆน้องๆทุกคนทุกๆคนที่เข้ามาเละมาชมคลิปของผมด้วยนะครับซึ่งวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ